ครับ สวัสดีครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็พามาใส่เบ็ดครับ มื้อนี้หมายคลองอีสานเขียวครับ มาอีกรอบหนึ่ง ยังข้องใจอยู่คราวที่แล้วครับพี่น้อง ว่าจั่งใด เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพามาใส่อีกรอบหนึ่งเนาะ มาเบิ่งอีกรอบหนึ่งว่าเป็นจั่งใด เดี๋ยวคอยติดตามเบิ่งเลยครับเนาะ ครับ ก็มาถึงหมายแล้ว เดี๋ยวเฮาสิเริ่มต้นใส่จากแถวนี้เลยนะครับ นะครับ หมายที่เฮาใส่ มื้อนั้นเฮาใส่มาบ่ถึงครับหม่องนี้ เดี๋ยวเฮาสิเริ่มจากแถวนี้เลย ขออนุญาตเด้อ ปู่ตาเอ้ย เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ลูกหลานใส่เบ็ดนี่เด้อ ขออนุญาตใส่เบ็ดนี่เด้อ เนาะ มื้อนี้เฮาก็เป็น นี่ครับ ปลาหมึกครับ เนี่ยปลาหมึก ปลาหมึกแห้งเด้อครับ เนี่ยปลาหมึกแห้ง แล้วเราเริ่มต้นใส่ขั้นแรกเลย นี่ เอา มันหมาน มันหมาน อึ๊บ นี่ แบบนี้นะครับ ฝนลงเม็ดครับ เอาละ เรียบร้อย หลังแรก ไปครับพี่น้อง ไปต่อ หลังนั้นเสร็จแล้ว มาต่อ มาต่อ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ โอ้ มื้อนี้เฮาใส่ถี่ๆ ครับ บ่ได้ใส่ห่างครับ มื้อนี้เอาเบ็ดมา 50 หลัง พอได้ลุ้นอยู่ ฝั่งพุ้นไปใส่บ่ได้ครับ มันอันนี้โพดครับ มันสั้น ลงยากครับ เดี๋ยวใส่ยาวไปพี้เลยครับ ยาวไปฝั่งพี้เลย ไปครับ ก็ โอ้ ยาก มาต่อครับพี่น้อง มื้อนี้ทำเวลาแหน่จักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าลงมาช้าเติบอยู่ เดี๋ยวสิข้ามไปทางพุ้นครับ โอ้ ทางพุ้น มันหมาน มันหมาน ปุ๊บ โอเค ไปครับ ไปต่อครับ ไปต่อ แล้วขี่รถไปทางพุ้นต่อครับ ไปฝั่งพุ้นครับพี่น้อง ไป ไปครับ ไปครับ เอ้า แล้วใส่แถวนี้ครับ กับฝั่งพี้ แถวนี้ครับ นี่ มื้อนั้นก็ใส่ครับ แต่ว่าซื่อๆ มื้อนี้เลยข้องใจ มีน้ำหลายกว่าเก่าอยู่ครับ เพราะว่าฝนตกมาเมื่อคืนครับ พอได้ลุ้นอยู่หม่องนี้ แล้วแบบนี้ก็ปลาหลายครับ แต่ว่าสิกินเบ็ดหรือบ่ แค่นั้นแหละพี่น้อง ต้องมาลุ้นกันล่ะ บ้านพี่น้องฝนตกบ่เนาะครับ มื้อคืนครับ อำเภอโนนนารายณ์ สุรินทร์ มื้อคืนครับ ตกอยู่ครับ แต่ก็ตกมาแป๊บเดียวครับ บ่โดน นี่ครับ ใส่ฝั่งพี้อีก เดี๋ยวเราสิใส่นำคลองสลับกันไปนำ นี่ พอได้ลุ้น พอได้ลุ้นอยู่ โอ้ย เสียงพระเพิ่น เอา แบบนี้ดีกว่า นี่ เรียบร้อยครับ ไปต่อครับ ไปครับ ใส่ฝั่งคลอง เบิ่งมันลงใส่ได้บ่ สูงอยู่เด้ล่ะ โอ้ พอลงได้อยู่ครับ โอ้ โอ้ย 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 แบกใส่เอา มาคราวที่แล้วบ่ได้ลงครับหม่องนี้ อันนี้ลงได้ ลงใส่ได้ เดี๋ยวไปใส่ลงไปนี่แหละครับพี่น้อง มื้อนี้เอาเบ็ดมาทั้งหมด 50 หลังครับ พอได้ลุ้น พอได้ลุ้น หญ้าใบมีดแถหลายครับ ต้องระวัง คม คมกริบ บาดมาหลายแล้วครับผม นะครับ โอ้ โอ้ หาหม่องลงใส่ โอ้ นี่ฮอยเพิ่นลงใส่ตัวนี่ ฮอยคนเก่าเพิ่นลงใส่ นี่ดิ ฮอยเพิ่นลงนี่ บ่มีปัญหา ใส่ได้หมด ฮอยเก่าก็ใส่ได้ บ่ได้มีปลาตัวเดียวนะพี่น้อง บ่ได้มีปลาตัวเดียวดอก ในคลอง มื้อนี้บ่มีทีมงานมานำครับ มื้อนี้มาคนเดียว เนี่ยครับ ไปครับ ไปพี่น้อง ใส่ต่อครับหม่องนี้ เหลือสี่ห้าหลังครับ มื้อนั้นเฮาบ่ได้ใส่ครับ เนื่องจากแนมเบิ่งแล้วว่ามันสิเลิก เราลงบ่ได้ อันนี้มันก็ฮก แต่ว่าเฮาก็บุหญ้าลงมาได้ครับ สามารถลงมาใส่ได้ข้างล่างครับ ครับ โอ้ แข็ง ฮึบ แจ๋ว โอเค ครับ งานนี้ก็น้ำบ่เจาะครับ แต่ก็พอได้ลุ้นอยู่ครับ ได้ นี่มาครับ เหลือสี่หลังครับพี่น้อง เอาครับ มา อันนี้ก็เดินทางมาฮอดหลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง เดินทางมาฮอดหลังสุดท้ายแล้วนะครับ เขียดเต้นลง หลังสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ละ ฮึบ นี่ละ เอาละ ว่าครับ เอ้ย เดี๋ยวมาลุ้นกันครับพี่น้อง ครับ เรียบร้อยพี่น้อง นี่ละหลังสุดท้ายครับ เดี๋ยวจั่งใดจั่งมาเบิ่งว่าสิได้โตหรือบ่ได้ แล้วก็สิคือบ่คือครับพี่น้อง